คุณรสนาครับแหมคำหวานของรัฐบาลเศรษฐาหนึ่งนะครับถ้าประกาศแล้วว่าถ้าเกิดว่าได้มาบริหารประเทศเต็มที่เนี่ย จะลดทันทีครับน้ำมันกับ ค่าไฟนะครับคุณรสนามองว่าไงมันเป็นไปได้ไหมฮะ
ก็เป็นไปได้ทั้งระดับโปรโมชั่นกับระดับ ที่คุณจะแก้อย่างยั่งยืนขึ้นอยู่กับว่ารัฐบาลจะเลือกแบบไหนนะคะ
อ่ะเด็ด อ๋อแหมน่าสนใจมีระดับโปรโมชั่นด้วยเหรอฮะ
อืม
ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ไม่ใช่ระยะยาวใช่ไหมฮะ
คือระยะยาวก็ได้นะคะแต่ขึ้นอยู่กับว่าเวลาที่เขาพูดเนี่ยอย่างคุณจุลพันธ์ที่จะเป็นรัฐมนตรีช่วยคลังนะฮะ
ครับ
ที่พูดออกมาว่า จะลดค่าไฟ
อืม
โดยการยืดหนี้ของกฟผ.อันนี้ก็เป็นเรื่องชั่วคราวอ่ะใช่ไหมคะ
ครับ
อืม
ใช่ไหมคะถ้าสมมติว่าเป็นการยืดหนี้หนี้มันจะมาพร้อมกับดอกเบี้ย
ใช่ อ่าใช่
อ่า
เพราะฉะนั้นประชาชนจ่ายช้าหน่อยแต่ต้องจ่ายเต็มนะคะ
ใช่ ครับ
อืม
ดอกยังเท่าเดิม
แต่ถ้าสมมุติว่าแก้ไขนะคะเรียนขอพูดเรื่อง ค่าไฟก่อน
เชิญครับ
ค่าไฟถ้ารัฐบาลจะแก้อย่างยั่งยืนนะคะ มันมีวิธีแก้ ขอยกตัวอย่างเลย
ครับ
ครับ
เชื้อเพลิงในโรงไฟฟ้าของเราส่วนใหญ่เป็นก๊าซ
อืมครับผม
อืม
ใช่ไหมฮะทีนี้ก๊าซเนี่ย ก๊าซที่ในเป็นเชื้อเพลิงในโรงไฟฟ้ามันมาจาก3แหล่ง แหล่งที่1คืออ่าวไทยแหล่งที่ 2คือพม่าแหล่งที่3คือ
ครับ
LNG ซึ่งราคาแพงที่สุด
อืม
ทีนี้ก๊าซในอ่าวไทยมันลดน้อยลงเพราะว่าบริษัทปตท.ขายให้กับบริษัทลูกของตัวเองในราคาในประเทศ
อืมครับผม
แต่เขาไม่ได้มาใช้ราคาพูลก๊าซคือเป็นราคาเฉลี่ยจาก3แหล่งเพราะฉะนั้น
อืม
อืม
ถ้าสมมุติว่า เพียงแค่ว่า คุณเศรษฐา นายกรัฐมนตรีในฐานะประธานกพช.คือคณะ กรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติ
ครับ
ครับ
ซึ่งถือว่าเป็น ระดับครม.ที่2อะ
ครับ
ถ้าหากว่าคุณเศรษฐาจะมี มติออกมาเลยว่า
อืม
ต่อไปนี้ปตท.จะขายก๊าซให้กับบริษัทลูกของตัวเองที่ไปทำปิโตรเคมีต้องใช้ราคาพูลก๊าซ
อืม
เหมือนคนอื่นๆเขา
ครับ
ครับ
อืม
ไม่ใช่ ได้ราคาในประเทศเฉพาะเจ้าเดียว
อืม
อืมครับ
อันนี้เนี่ย จะสามารถนำเงินมาลดค่า FT ได้ปีละ 40,000 ล้านค่ะ
อ๋อลดค่าไฟได้เนาะอืม
40,000 ล้านเท่ากับ20 สตางค์ต่อหน่วย
ครับผม
อืมก็ลดไปอีกนะฮะ20 เยอะนะ20
อืม
คือหมายถึงว่า
สตางค์เนี่ย
40,000 ล้านเนี่ยมันจะมาลด ค่าใช้จ่ายที่จะถูกยัดเข้ามาในค่า FT
อ่าครับ
อืมอืมอืม
คือกฟผ.เขาแบกหนี้ไว้ใช่ไหมคะ
นึกออกฮะ
ครับ
เวลาที่เขาจะเอาหนี้เนี่ยผลักมาให้ประชาชน
อืม
เขาก็จะผลักเข้ามาในค่า FT หรือเรียกว่าค่าไฟฟ้าผันแปร
อ่าครับผม
ทีนี้ค่าไฟฟ้าผันแปรเนี่ย ถ้าสมมุติว่าคุณยัดเข้ามาเยอะประชาชนก็แบกรับเยอะ
ครับ
ครับ
ทีนี้ถ้าสมมุติว่า ขั้นที่หนึ่งเนี่ยเพียงแค่ให้ บริษัทปิโตรเคมีซึ่งเป็นบริษัทลูกของปตท.ใช้ก๊าซในอ่าวไทยในราคาพูลก๊าซ คือราคาเฉลี่ยทั้ง3แหล่ง
ครับ
นะฮะ จะทำให้ เราสามารถลดค่า FT ได้ 40,000 ล้านต่อปี
อืม
อืม
40,000 ล้านต่อปีเท่ากับลดค่าไฟ ให้เราได้20 สตางค์ต่อหน่วย
ครับ
ครับ
เอาง่ายๆว่า20 สตางค์ต่อหน่วยเนี่ยสมมุติว่า บ้าน ของพวกเราเนี่ย
ครับ
ครับ
ใช้ 3,000 บาทค่าไฟ 3,000 บาทคุณจะลดได้200
อืม
บาทต่อเดือน
อ่า
อืม
200 ถึง 250 บาทต่อเดือน
โอ้ก็เยอะนะฮะ
ครับครับอืม
เยอะนะฮะ
ครับผม
ทีนี้อันนี้เป็นขั้นตอนแรก
ครับ
อืม
ทีนี้ ถ้าสมมติจะ ผลักดันให้ลดมากกว่านี้รัฐบาลควรสนับสนุนให้ประชาชน ใช้ติดตั้งโซลาร์รูฟบนหลังคาแล้วยอมให้หักลบกลบหน่วย
ครับ
อันนี้เนี่ยโอ้โหจะช่วยให้ประชาชนลดเงินลดค่าใช้จ่ายในกระเป๋าได้
อืม
เยอะเลยนะคะ
อืม ครับ
ครับครับ
สมมุติว่าใน5กิโลวัตต์เนี่ยที่บอกว่าประมาณ
อืม
3,000 บาทที่เราใช้อ่ะ ต่อเดือนเนี่ยนะฮะ
ครับ
คุณลดได้เดือนละ 1,000 ถึง 1,500 นะ
อืม
อืมครับผม
อันนี้ลดได้จริงแต่ปัญหาคือ ถ้าหากว่า กลุ่มทุนพลังงานที่เป็นสปอนเซอร์
ครับ
ของนักพรรคการเมืองที่เป็นรัฐบาล
ครับ
ไม่ยอม
เออนั่นสิฮะทำไงฮะ
อืม
อันนี้แหละมันก็เป็นประเด็นที่ว่า อันนี้เป็นการทดสอบเลยว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ย เสียคะแนน มาเยอะมาก
ครับ
ครับ
คุณอยากจะทำคะแนนเพิ่มไหม
อืม
อ๋อ
ถ้าคุณทำคะแนนเพิ่มเนี่ยคุณทำเรื่องนี้เลย
อ่ะ
ครับ
ก็ต้องสู้แบบไม่สนหน้าอินหน้าพรหม
แต่ถ้าคุณไม่ทำคะแนนเพิ่ม
อืม
คุณไม่ทำคะแนนเพิ่มเนี่ยนะ
อืม
คือคุณจะไม่มีทางเลยที่คุณจะเรียกฟื้นความศรัทธาจากประชาชน
ครับ
อืม
นะฮะ
ครับผม
ทีนี้เรื่องไฟฟ้าเนี่ยมันพูดได้อีกเยอะแต่ดิฉันไม่ทราบว่ารายการ ของเราเนี่ย
ครับ
มันยาวนานแค่ไหนอยากจะให้พูดเป็นเรื่องค่าน้ำมันไหมหรือว่าจะเอาเรื่องไฟฟ้ากัน
อ่านะ อ่ะ
ไฟฟ้าเห็นบอกว่าเรื่องอะไรนะฮะกำลังสำรองที่มากเกินความจำเป็นอันนี้คุณรสนามองว่ายังไงแล้วมันจะแก้ได้เหรอฮะกับเรื่องนี้ที่มันก็ผูกอยู่ด้วย
ใช่ใช่ คือกำลังสำรองตอนนี้เนี่ยเราบอกว่าเรามี
อืม
กำลังไฟฟ้าติดตั้งคือเราไปให้เอกชน
ครับ
มาตั้งโรงไฟฟ้าแล้วเราก็ทำสัญญาเขา25 ปี
อ่า
อืม
อันนี้มันล้นคือเรามีไฟฟ้าติดตั้งอยู่ถึง 50,000 เมกะวัตต์
ครับ
แต่เราใช้แค่
เออ
30,000 อ่ะ
โอ้โหมันเกินไป
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยใน4
เยอะมาก
ปีนี้นะคะ รัฐบาลของคุณเศรษฐาไม่ควรที่จะ มีการให้ เอกชนมาทำโรงไฟฟ้าอีกต่อไป
อืม
อืม
คุณไม่ต้องเอาเข้าแล้วเพราะว่า20ปีต่อไปนี้เนี่ยนะ ไอ้สิ่งที่คุณมีอยู่เนี่ยมันเหลือจนไม่รู้จะเหลือยังไง
ครับ
แล้วก็ไอ้ไฟฟ้าสำรองที่เกินเนี่ยนะคะ
ครับ
มันไม่ได้เกินฟรีๆนะคะเพราะว่าเราจะต้องเสียค่าความพร้อมจ่าย
ครับ
ให้กับโรงไฟฟ้าที่แม้ไม่ได้ผลิตเลย
ครับ
แต่เราก็ต้องจ่ายอย่างน้อย1 ใน 3ของราคา
อืม
อืม
ซึ่งมีการคำนวณมาเนี่ยในปีที่ผ่านมาเนี่ยประมาณ 48,000 ล้านค่ะ
โอ้โห
โอ้โห
ค่าปลอบใจ
อันนี้มันก็เข้ามาอยู่บนบ่า
ครับ
ของประชาชนในฐานะค่าไฟ
ครับ
เพราะนั้นถ้าสมมุติว่า
อืม
กรณีที่เราจะลดในเรื่องของค่าความพร้อมจ่ายเนี่ยนะคะ รัฐบาลคุณเศรษฐาเนี่ยมันจะต้องไปคุยกับ
อืม
โรงไฟฟ้าที่มาหลายปีแล้วแล้วก็ได้คืนทุนไปหมดแล้วอะ
ครับ
ครับ
ว่าขอลดไอ้ส่วนตรงนี้ได้ไหม
อ๋ออ๋อ
อืม
อืม
ค่าความพร้อมจ่ายคุณอะเพราะว่าคุณคืนทุนไปแล้วตอนนี้มีแต่กำไรอะ
อืม
อันนี้มันก็เป็นความสามารถที่คุณจะไปเจรจากับเขาอะ
โอ้ครับ
ใช่ไหมฮะซึ่งอันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับว่าถ้าคุณเจรจาได้มันก็จะลดได้
ครับผม
ครับ
อืม
แต่ตอนนี้คือคุณไม่ควรรับอะไรมาเพิ่มอีกต่อไปแล้ว
อืมอืม
อืม
นะคะเพราะว่าในระดับโลกเนี่ยนะคะ ไฟฟ้าที่เขามาจากพลังงานหมุนเวียนเช่น แดดแล้วก็ลมเนี่ยนะคะ
ครับ
ตอนนี้เนี่ยทราบไหมคะ เม็กซิโกเนี่ยเมื่อ6ปีที่แล้วเนี่ยเขาประมูลได้หน่วยละ60สตางค์
โอ้โห
60 สตางค์
ใช่ค่ะแล้วก็ มหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดเนี่ยเคยทำวิจัยบอกว่าภายในปี 2573 คือ 2030 เนี่ย
ครับ
ครับ
ค่าไฟจะเหลือหน่วยละ1บาท
โอ้โห
แต่นี่มันจะมาเร็วกว่าที่เราคิดไว้
ครับ
เพราะว่าค่าไฟเนี่ยในตอนนี้ถ้าเราไปดูกราฟเนี่ยนะคะเราจะเห็นเลยว่า ไฟฟ้าที่มาจากพลังงานฟอสซิลเนี่ย
ครับ
ครับ
ราคาจะสูงในขณะที่ไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียนราคาจะลดต่ำลงมาก
อ่าใช่ฮะ อ่าใช่ฮะใช่ฮะ
อืม
แต่เวลานี้มันยังไม่1บาทเพราะมันต้องไปเฉลี่ยกันไงคะ
อ๋อครับ
ครับครับครับ
อ๋อนี่โอ้
แต่ว่าการประมูลหน่วยละ60สตางค์นี่มันเกิดขึ้นเมื่อปี 2560 นะคะ
ครับ
นี่มัน
อ๋อ
ผม
2566
อืมโอ้โห
แต่รัฐบาลก่อนหน้านี้ลุงตู่เนี่ยได้มีการไปให้มีการประมูล
ครับ
อืม
ไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียนก่อนจะยุบสภา 5,233 เมกะวัตต์อะไรเนี่ย
ครับ
แต่ไม่ใช่เป็นการประมูลนะ
ครับ
มันเป็นการตั้งราคากลางแล้วใคร แล้วก็ได้ละคนที่ราคาเสนอไม่เกินราคากลางเนี่ยอยู่ที่2.83 บาท
อืมครับผม
ลองคิดดูสิคะว่า เขาประมูลกัน60 สตางค์อ่ะแต่เราให้2
อืม
บาท 80 ตังค์
โอ้โ
อืม
2 บาท
ห
83 ตังค์แล้วไอ้โรงไฟฟ้าที่ไปทำสัญญาเนี่ยนะที่ประมูลได้เนี่ยทำสัญญาไปหรือยังไม่ทราบนะ
ครับ
ครับ
เขาจะเข้าสู่ระบบในอีก3 ปีหรือ5 ปี
อ่าครับผม
คือมันไม่ควรที่จะไปทำสัญญาอะไรแบบนี้แล้วอ่ะ
ครับ
ครับครับ
เพราะว่า
นึกออกฮะ
เราลองคิดดูนะไฟฟ้าเนี่ย มันคือต้นทุนเนี่ย ส่วนของเชื้อเพลิงมันเป็นศูนย์น่ะ
อืม
ใช่ไหมแดดนี่มันของฟรี
ครับ
ครับ
ลมก็ของฟรี
ครับ
อืม
คุณแค่เอาเทคโนโลยีเข้ามาใช้
อืม
อืม
แต่เวลานี้เนี่ยที่เขาไม่ยอมให้ใช้เพราะว่า โรงไฟฟ้าของเราเป็นโรงไฟฟ้าจากพลังงานฟอสซิลเยอะ
ครับ
ครับ
แล้วก็ถ้าเราเลิก เอาในทุนที่ลงทุนก็ขาดทุนใช่ไหม
ครับ
อืม
เพราะนั้นก็เลยมีกระบวนการเขาเรียกว่ารัฐบาลใช้พละกำลังทุกอย่างมาบังแดด
อืม
อืม
ยืนบังแดดไม่ให้ประชาชนเข้าถึง พลังงานหมุนเวียนซึ่งอันนี้เนี่ยต้องถามว่ารัฐบาลคุณเศรษฐาจะกล้าไหม
ครับ
กับกลุ่มทุนพลังงาน
โอ้
ถ้าคุณกล้าเนี่ยนะค่าไฟมันถูกลงได้แน่นอน
ครับแม่ก็ต้องรอดูอีกนะฮะ
อืม อืม
มัน
ใช่
นะฮะ
ต้อง
เออ
อันนี้ก็ต้องจับตาดูแต่อีกเรื่องหนึ่งฮะคุณรสนาครับคือค่าน้ำมันฮะเรื่องนี้เนี่ยหลายๆคนเขาก็อยากให้มันลดลงไปเยอะๆหน่อยแต่ดูแล้วเนี่ยโอกาสความที่มันจะลดเยอะๆลงไปสักลดไปสัก5 บาท6 บาทเนี่ยมันมีความเป็นไปได้ไหมฮะ
เป็นไปได้
แล้วฮะยังไงครับ
คือต้องบอกอย่างนี้นะคะรัฐบาลตอนนี้เนี่ยเวลาที่คิดเรื่องการลดเนี่ยก็จะลดในส่วนของตัวเองคือลดภาษี
ครับ
ครับ
ใช่ไหมถ้าลดภาษีลงไปเนี่ยก็ทำได้อยู่แล้วเพราะ
อืม
ครับ
ว่า จริงๆแล้วเนี่ยพลังงานในเวลานี้ อย่างค่าน้ำมันเนี่ย
ครับ
มันอยู่ที่ประมาณ24 บาท
ครับ
24 บาทเนี่ยนะคะแต่ว่า ค่าภาษีสรรพสามิต เอาอย่างเบนซิน95 6 บาท 50
อืม
แก๊สโซฮอล์95 91 5 บาท 85 ตังค์
ครับ
อืม
E20 5 บาท 20 ตังค์
อืม
อืม
นะคะแล้วก็ยังมี ดีเซล5 บาท 99 ตังค์คือ6 บาท
อืม
ครับผม
คือถ้าสมมุติว่าดิฉันคิดว่าถ้ารัฐบาลนะไม่ใช่เพียงแค่ลด ภาษีในส่วนของตัวเองแล้วก็ไปทำให้เอกชนที่เป็นคนขายน้ำมันมีโอกาสดันราคาขึ้นไปอีก
อืม
เพราะว่าเอกชนเหล่านี้เนี่ยส่วนที่เขาจะได้คือน้ำมันหน้าโรงกลั่นกับค่าการตลาด
ครับ ครับ
ครับ
หลักๆนะ
อืม
ในโครงสร้าง
ครับ
ทีนี้เวลาที่ราคาเนื้อน้ำมัน จากสิงคโปร์เนี่ย มันปรับขึ้น หรือปรับลงใช่ไหมฮะสมมติว่า
ครับ
ครับ
ปรับลงไป1 บาทแต่เขาไม่อยากลดให้เรา1 บาทอ่ะ เขาก็ลดให้คุณ50 ตังค์แต่เขาจะโยกอีก50 ตังค์ไปไว้ในค่าการตลาด
อืม
เขาก็จะโยกไปโยกมาโยกไปโยกมาไม่มีใครไปตามดูโครงสร้างราคาน้ำมันทุกวัน
ครับใช่ฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยรัฐบาลเนี่ยจำเป็นจะต้องกำกับ ราคา นะราคาเนื้อน้ำมันแล้วก็ค่าการตลาดค่าการตลาดเนี่ยเป็นตัวที่ง่ายที่สุดที่เราจะพูดถึง
ครับ
คือค่าการตลาดเนี่ยอย่างกลุ่มเบนซินแก๊สโซฮอลเนี่ย รัฐมนตรีก่อนหน้านี้คุณสุพัฒนพงศ์ออกมาพูด เมื่อปีนี้เอง 14 กุมภาพันธ์วันแห่งความรัก
ครับ อ่า
ว่า เบนซินและแก๊สโซฮอลเหลือ จะให้เก็บค่าการตลาดอยู่ที่2 บาทต่อลิตร
ครับ
ซึ่งอันนี้จริงๆแล้วมันเป็นค่าการตลาดที่เหมาะสมที่คุยกันมาแล้วตั้งแต่ปี
ครับ
อืมอืม
63 แต่ว่าต้องบอกว่ามันไม่เคยมีการทำให้ราคาเนี่ย มันเหมาะสมใช่ไหมฮะแต่พอตั้งแต่ที่รัฐมนตรีประกาศมาแล้วเนี่ยโอ้โหราคาค่าการตลาดตอนนี้เราไปดูเลยทะลุไป3 บาทอัพ4 บาทจะทะลุ5 บาท
โอ้โห ครับผม
ซึ่งการคิดราคาเกินมา1 บาทนะคะ มันจะหมายถึงว่าเขาจะได้กำไรเกินสมควรวันละ30 ล้าน
โ
อืม
เพราะเราใช้ 30 ล้านลิตรต่อวัน
ห
ครับ
เบนซินนะฮะ
ครับ
ครับ
30 ล้านลิตรต่อวันแล้วก็ถ้า30 ล้านลิตรต่อวันคือเดือนละ900 ล้านบาท
อืม
30 ล้านบาทเดือนละ900 ล้านบาท ที่ทำมาดิฉันทำตัวเลขมานะฮะมกราถึง พฤษภาถึงกรกฎา7 เดือน เขาเก็บเงินเราเกินไป 6,300 ล้าน
อืมหืม
6,300 ล้าน
สูงมาก
ไม่นับรวม ดีเซ
ครับ
ลเนี่ยเขาจริงๆราคามันค่าการตลาดควรจะอยู่ที่บาท65 ตังค์หรือบาท70 ตังค์
ครับ
ครับ
แต่
ครับ
หลายวันต่อมาไอ้ช่วงเนี้ยขึ้นมา 2 บาทกว่า
ครับ
โอ้โห
แล้วก็ล้วงเงินจากกองทุนน้ำมันเนี่ยมาชดเชยให้กับค่าภาษี ที่5 บาท 99 ตังค์
อืม
เพราะนั้นเนี่ยต้องบอกว่ากองทุนน้ำมันเนี่ยมันเป็นเงินของเรานะ
ครับ
ครับครับ
ที่เขาเก็บเนี่ยเหมือนกับเก็บเข้ากระปุกออมสินน่ะ
ครับ
อืมอืมอืม
แล้วก็เอามาจ่ายเวลาที่ราคาน้ำมันในตลาดโลกปรับตัวสูงขึ้น
ครับ
เอามาช่วยอุ้มในหลักเป็นอย่างนั้น
เราไม่ต้องการให้ราคาขายปลีกปรับตัวสูงขึ้นเพราะว่าเวลามันเพิ่มสูงเนี่ย
อืม
อาหารสินค้าจำเป็นทั้งหลายก็ปรับตัวขึ้น
ครับ
ครับอืม
แล้วเวลามันปรับตัวขึ้นน้ำมันลงมา50 ตังค์มันก็ไม่ลงนะ50 ตังค์หรือบาทนึง
อ่าใช่ของมันขึ้นไปแล้ว
ใช่
ขึ้นไป5 บาทมันก็อยู่งั้นแหละ
เออ
ครับอืมนะฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยกองทุนน้ำมันควรจะมีหน้าที่ตรงนี้
ครับ
แต่ปรากฏว่าทุกวันนี้เราจะเห็นเลยว่ากระทรวงพลังงานปล่อยให้น้ำมันลอยตัวแบบ
อืม
สมบูรณ์คือคุณขึ้น ราคาน้ำมันตลาดขึ้นคุณขึ้นคุณปล่อยเขาขึ้นไปเลยแต่
อืม
อืม
คุณเก็บเงินเข้ากองทุนน้ำมันตลอดเวลา
ครับ
อันนี้มันเลยเป็นภาระหนักเพราะฉะนั้นเนี่ยยังคิดว่ากองทุนน้ำมันมันกลายเป็นว่าเอาเงินที่เก็บจากเราเนี่ยไปใส่กระปุกออมสินไม่ได้เอามาชดเชยเวลาน้ำมันในตลาดโลกเพิ่มขึ้น
ครับ
ครับ
แต่ไปชดเชยให้กับเอทานอล B100 ที่มีราคาสูงกว่าน้ำมันพื้นฐานอย่างมาก
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นหนี้วนๆๆๆกันไป
อืม
ครับ
อันนี้ขึ้นอยู่กับว่ารัฐบาลเนี่ยคุณกล้าไหม
อืม
ที่จะเข้ามาดูในส่วนนี้
ครับ
อย่างจริงจัง
อืม
แล้วก็เนื้อน้ำมันนะคะ เราเนี่ย จริงๆต้องบอกว่าเมื่อก่อนเรานำเข้าน้ำมัน
ครับ
สำเร็จรูปจากประเทศอื่นอย่างสิงคโปร์
ครับ
สมัยเมื่อสัก30 ปีที่แล้ว รัฐบาลบอกว่างั้นเราให้โรงกลั่นมาตั้งในประเทศไทยเพื่อ ผลิตทดแทนการนำเข้า
เออ
แต่ปรากฏว่าในช่วงต้นนี้รัฐบาลเขาก็ช่วยเหลือโรงกลั่นด้วยกันบอกว่าถึงคุณจะ กลั่นในประเทศนะแต่ให้คุณขายคนไทยได้ในราคาเสมือนนำเข้ามาจากสิงคโปร์
อ้าว
ที่เราเรียกว่า import parity
อ๋อเคยได้ยินอยู่
เออ
เมื่อ
ครับ
import parity หมายความว่าถ้าสิงคโปร์น้ำมัน20 บาทคุณเอาเข้ามาขายคนไทยคุณต้องบวกค่าขนส่งค่าประกันภัย
ครับ
ค่าสูญเสียระหว่างทางค่าปรับปรุงคุณภาพน้ำมัน
อืม
ค่าอะไรต่อมีอะไรเนี่ยนะรวมแล้ว1 บาทถึง1 บาท 50 สตางค์ต่อลิตร
ครับ
อืม
ทีนี้ตอนนี้คุณพีรพันธ์แกบอกว่าแกอยากจะให้มีการนำเข้าน้ำมัน
อ่ะ
อ่าเสรี
น้ำมันเสรีเลยแบบน้ำมันสำเร็จรูปเลยฮะ
เสรีเข้ามา
กำลังจะถามเลย
ไม่ต้องมากำลังจะถามเลย
เพื่อจะมาลดราคา
อืม
เพื่อจะมาลดราคาให้กับประชาชน
ครับ
มันก็ลดได้นิดเดียวนะเพราะว่าเวลาคุณนำเข้า ใช่ไหมคุณนำเข้าน้ำมันมามันมีค่าขนส่งจริง
ครับ
ครับ
แต่ไอ้น้ำมันที่ผลิตในประเทศไทยแต่อ้างอิงว่าเหมือนกับนำเข้าจากสิงคโปร์มันเป็น ค่าขนส่งทิพย์
อืม
อืม
มันไม่ได้เกิดขึ้นจริง เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ยังคิดว่าถ้าท่านพีรพันธ์เนี่ยตั้งใจที่จะทำเรื่องนี้นะคะ
ครับ
น่าจะต้องมีมติร่วมกับทาง รัฐบาลในกพช.เลย
ครับ
ว่าน้ำมันที่เราเคยใช้ราคา import parity ขอเปลี่ยนไปเป็น export parity
ครับ
คือเทียบเท่าการส่งออก
ครับ
สมมุติว่าราคาน้ำมันที่สิงคโปร์20 บาทนะโรงกลั่นในประเทศจะส่งน้ำมันไปขายที่สิงคโปร์ในราคา20 บาท
ครับ
แต่โรงกลั่นจะได้เงินเพียงแค่19 บาทหรือ18 บาท 50 ตังค์
อืม
ใช่ไหมคะเพราะคุณต้องลบค่าขนส่งค่าประกันภัยค่าสูญเสียระหว่างทางจริง
อืม
ครับ
ครับผม
แล้วมีไอ้นี่
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรี
ครับเชิญครับเชิญครับ
ยนคิดว่าถ้าคุณพีรพันธ์เนี่ย และ คุณเศรษฐาในฐานะรัฐบาล กำหนดกันเลยว่าเราจะเปลี่ยนละเราให้ พรีเมียมเราให้แรงจูงใจกับโรงกลั่นน้ำมันมันยาวนานมากเกินไปแล้ว
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นขอให้คนไทยเนี่ยมีโอกาสใช้น้ำมันเทียบเท่ากับราคาที่คุณส่งไปขายคนอื่นนะ
อืม อืม
อืม
ได้ไหมได้ไหม
ครับ
ครับ
เออ
ถ้าได้ปุ๊บนะคุณไม่ต้องไปนำเข้าน้ำมัน
แม่
อันนี้มันย้อนหลังไป30 ปีแล้วนะให้คุณจะนำเข้าน้ำมันมา
ครับ
เห็นไหม
<chuckles>
แล้วเมื่อปี65ดิฉันเพิ่งเปิดเมื่อกี้ว่าจะมาสัมภาษณ์เนี่ยนะ
อ่า ครับ
ครับครับ
เปิดตาราง การส่งออกน้ำมันสำเร็จรูป
ครับ
น้ำมันสำเร็จรูปที่ส่งออกไปขายทั่วอาเซียนและก็ทั่วโลกเนี่ยนะคะ
ครับ
อืม
ในปี 2565 อยู่ในสินค้าขายดีอันดับ 6 เป็นอันดับ 6 มูลค่า
โอ้โห
350,000 กว่าล้าน
อืม
อืม
เราส่งออกน้ำมันไปขายประเทศอื่น 300,000 กว่าล้านน่ะ
อืม
อืม
เราแทนที่จะให้เขาส่งออกตรงเนี้ยเอามาขายคนไทยได้ไหมแทนที่เราจะต้องไปนำเข้าน้ำมันจากที่อื่น
ครับ
ครับ
แล้ว
อืม
อ๋อ
การนำเข้าจากน้ำมันจากที่อื่นคุณจะเจอปัญหาเรื่องคุณภาพน้ำมันสเปคน้ำมันคือของเรามันยูโร
อ่ะ
4
ครับ
ครับ
แต่ของคนอื่นมันยูโร3ยูโร
อ๋
2อะไรแบบนี้นะคะ
อ๋อครับ
อมันต่ำกว่าเหรออืม
คุณเอาเข้ามาเนี่ยนะคุณก็ไม่ได้เพราะสมัยก่อนคุณสมัคร เคยพูดเรื่องนำเข้าน้ำมันเขียวเอามาขาย
อ่า ให้
ชาวประมงมาขายเกษตรกรตั้งแต่ปี
ชาวประมงเกษตรกร ครับ
51 ปตท.ออกมาขวางเลยว่ามันเป็นไปได้ยังไงสเปคคนละสเปค
อืม
ครับ
ของรัสเซียมันยูโร2
อืม
ครับ
ของเรามันยูโร4เอาเข้า
ครับ
อืม
มาก็ผิดกฎหมาย
ครับ
ก็เลยเงียบไป
อ๋อมา
เพราะฉะนั้นเนี่ยดิฉันคิดว่า มันจะทำไม่ได้เพราะเวลานี้เนี่ยเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยดิฉันเพิ่งฟังว่ากรมธุรกิจพลังงานออกมาประกาศว่าวันที่1 มกราคม 2567 สเปคน้ำมันเราจะขยับจากยูโร 4 เป็นยูโร 5
ครับ
ครับ
อืม
แล้วถ้าคุณไปนำเข้าน้ำมันราคาถูกสเปคก็ต้องต่ำใช่ไหม
อืม
อ่าใช่ฮะ
อ่าครับ
แล้วคุณนำเข้ามาขายได้เหรอ
โอ้โห
ก็
คุณจะ
นึกฟัง
ไม่ได้
มาแยกขายเฉพาะชาวประมงมาแยกขายเฉพาะเกษตรกรได้ยังไง
ดูเนี่ย อืมฟังดูนี่แมปมันก็ดูบลูลมลันพันตูพัน
ครับผม
ไปหมดแล้วนะฮะคุณรสนาฮะแต่แม้น่าเสียดายเวลามันหมดพอดีครับคุณรสนาฮะจริงๆเนี่ยน้ำมันเขียวอยากคุยอะไรเยอะเลยนะ
ครับผม ใช่ใช่ยูโร5ด้วยไม่ยังตอนนี้สี่ยังเติมไม่ไหวเลย
เออ
จริงค่ะ
ครับผม
ครับวันนี้ขอบคุณคุณรสนามากๆนะครับ
ก็ไว้วันหลังคุยกันต่อได้ค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบพระคุณครับ